ครับผมยินดีต้อนรับสู่วิถีชนบทกับลุงมหาครับ คลิปนี้สิ มาอัปเดตผักหวานป่าครับ ผักหวานป่าเขาอายุเขา ปีหกเดือนครับ ว่า เป็นจังใด ครับ ผักหวานป่า อันนี้ผมปลูกแต่ปี ห้าสามเด้อครับ มิถุนาห้าสาม ใส่ เมล็ดปลูกครับ อันนี้ต้นน้อยกว่าหมู่จักสิรอดบ่รอดครับตัวนี้ ก็ มี ตายแน่รอดแน่ครับ ปลูก นี่ครับแถวนี้ ผักหวานป่า อันนี้ต้น น้อยกว่าหมู่ พวกที่ตายก็ตายไป อันนี้คือพวกที่รอดครับ ปีที่ผ่านมาผมปลูกอยู่สามสิบห้าหลุมครับ เหลือน่าจะประมาณเศร้ากว่าหลุมครับซุมนั้นตาย น้ำท่วมแน่ครับ แล้วก็ตาย แห้งแน่ นี่ครับ ปีหกเดือน อันนี้เป็นก้าพริกครับ เรียพริก ครับต้นสิ ผมใส่เมล็ดนะครับปลูกเพาะเองครับ บ่ได้ซื้อเบี้ย สั่งเมล็ดมาจาก เอ่อ สวนทางเหนือบุครับผม นี่ต้นหนึ่ง แมงบ่งมักครับนะ แมงบ่งซุ้มนี่ก็ได้ นี่คือผักหวานป่าครับ ปลูก ได้เข้า ปีหกเดือน ต้นหนึ่ง ครับ ใส่แค่ด้วยครับเป็นพี่เลี้ยงส่วนนี้ ใส่แค่ ช่วงนี้ก็เก็บดอกแค่นี่แหละครับขาย นี่ครับต้นหนึ่ง เขาแท่งกิ่งกระโดงครับ กิ่งกระโดง นะครับ กิ่งกระโดง ยอดนี่ ที่ด้วนเนี่ย หอยทากครับ ผักหวานปีหกเดือน อันนี้ต้นที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นที่หกครับ ต้นที่เจ็ดครับ ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับ พอดีเพียง เพียง ข้อผม ลำต้น ใหญ่แล้วครับลำต้น ปีหกเดือนนะครับต้นนี้ละใหญ่กว่าหมู่ ยอดแกงได้แล้วครับผม เด็ดแกงได้แล้ว ถ้าผู้ใดชื่นชอบผักหวานอยากปลูกผักหวานครับถ้ายังบ่ฮู้วิธีก็ ทักมาเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ด ยังบ่เคยทำครับ แต่ผม วิธีของผมผม เพาะเมล็ดเองนะครับ ซื้อเมล็ดเพิ่นมาแล้วก็เพาะ เมล็ดกับเมล็ด เม็ดละบาทหนึ่งแน่เม็ดละสองบาทแน่ครับ นี่ครับต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็แท่งกิ่งกระโดงครับ กิ่งกระโดง แทงขึ้นมาสองสามกิ่ง กำลังใหญ่ครับ ก็ถือว่า ได้ผลอยู่ครับผม ได้ผลอยู่ นี่ครับยอด ลักษณะนี้เก็บกินได้เลยครับนี่ ไม่ต้องย่านเขาตายครับ เขาบ่ตาย แต่เขาได้ ลำต้นลักษณะนี้แหละผมว่าตายยากครับ ถ้าเขาตัด มีดตัดตรงเงาเนี่ยก็สิโป่งขึ้นมาคือเก่าครับผักหวาน ลักษณะของเขาเป็นสิ นอกจากเขาขุดหากถอนโค่นถิ่มครับ นี่ครับต้นหนึ่ง <coughs> ต้นนี้ก็ใหญ่เติบเลยครับ เห็นบ่ครับ ปลูกมะพริกแซมครับ ปลูกมะแข้งแซมพร้อมได้กินมะแข้ง อีกต้นหนึ่ง ครับ ยอด แทงยอดใหม่มา นี่ครับสักหนึ่ง ผักหวานป่าครับ เห็นบ่ครับมันยังนี่ <laughs> อึ่งมันมาอยู่ในอันนั้นผมครับ นี่ ครับเห็นบ่ นี่ บ้านผมเอิ้นอึ่งอย่าง ให้เขาอยู่นี่ละ ผมบอกกินอึ่ง ซุ่มนี่ครับ นี่มาแข้งครับ แค่เป็นพี่เลี้ยง ต้นนี้ก็ถือว่า ใหญ่ครับนี่ต้นนี้ เห็นไหมครับ ลำต้นสมบูรณ์ครับ อาจจะโดน ใบจะโดนแมงแทะแมงอย่างหมดพวกแมงแทะกะ ก็เป็นยังครับ ดูแลไปเรื่อยๆ ถ้าใบได้แก้จัดแล้วผมเอาไว้นะครับ ผมสิ เป็นลิเขาออก ตัวได้แก้จัด ใบแก้จัดผมสิลิเขาออก ผมคิดว่า <coughs> เอา ให้เขาไปเลี้ยง ใบสุมันอ่อนครับ เพราะว่า ตามที่ผมสังเกตใบผักหวานครับ มันนั่นแห้งนั่นร่วงนั่นโรยขนาดเดีครับ ต้นนึง ผีต้นนึงครับ ครับต้นหนึ่ง <coughs> เห็นไหมครับเขาแทงกิ่งกระโดงขึ้นมานี่ ปกติมันสิมีใบซุ้มนั้นอยู่นี่ครับแต่ว่าผมลีออก เขาก็เลยแทงกิ่งกระโดงขึ้นมาครับนี่ใบยังสิละครับผมลีออก นี่ผมบ่ได้ปล่อยเขาไว้ นะครับ ผมลีออกลักษณะนี้ ตัวโกแมนลีเบิร์ดเลยครับ ลีซ้ำนี่แหละ พอ ครับลักษณะนี้ ผมลีใบเขาออก ลักษณะนี้แหละครับ ผมลีออก ก็สิแทงกิ่งกระโดงขึ้นมานี่ นี่อันนี้ก็แทงขึ้นมาตรงนี้ครับ มานี่ นี่เขาแทงขึ้นมา ครับกิ่งกระโดง แทงขึ้นมาสองกิ่งนี่ ครับ นี่ใบที่แก่จัดจังสิละครับ ผมหลีออก แก่จัดพอตรงนี้พอ นี่ครับที่แก่จัดจัด ก็บริลิเบิดครับ แก่จัดจัด ลักษณะนี้ ครับกรอบขนาดครับ ครับ แถวนี้ที่เราตายไม่อยู่สิบห้าต้นครับ ผมพาไปเบิ่งไอ้ มองอื่น มองเดียวกันเนี่ยครับอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ นี่ครับ ต้นที่สิบหก ของปี หกสามครับ กิ่งกระโดงเขากำลังแทงขึ้นมา จังสิครับซัวเขาสีเหลืองลักษณะนี้โอ้ โดนครับ ผักหวาน ดังนั้นอ่ะใบ ที่มันเหลืองๆแก่ๆเนี่ยผมหลีออก ผมสิลิเขาออก สิบหกแล้วเนาะ นี่ครับสิบเจ็ดบัดนี้เห็นไหมครับ ต้นสิบเจ็ด ต้นที่สิบเจ็ด นี่ครับ เออผมลืมบอกว่า แต่ละหลุมนี่ผมไม่ได้ปลูกเม็ดเดียวนะครับ ผมปลูกหลายเม็ดสามสี่เม็ดครับ คือจังหลุมนี่ก็เห็นไหมครับนี่หนึ่งเม็ดสอง สามสี่ ผมเอาลงสี่เมล็ดครับสี่เม็ด <coughs> เพราะหลักการผมคิดว่าถ้าเขา ตายต้นหนึ่งก็สิเหลืออยู่ต้นสองต้น หรือว่าถ้าเขาใหญ่เบิดกัดถือว่าโอเคครับจังสิ เขาใหญ่เบิดจังสิ สมบูรณ์อยู่ครับ ต้นที่สิบเจ็ดครับต้นนี้ ครับต้นที่สิบแปด ครับ สิบแปด เห็นบ่ครับต้นที่สิบแปด ถ้าผู้ใดชื่นชอบผักหวานครับมักผักหวาน คลิปนี้ผมว่าสิ เฮ็ดให้ มีกำลังใจเฮ็ดให้มีอันนั้นขึ้นอยู่ดีครับเพราะว่าผมก็บ่ได้ปลูก ยากปานใดครับวิธีผมปลูก เพียงแค่ เฮาปลูกแล้วก็ต้องดูแลรักษาเขาครับ บ่แม่นปลูก ถิ่มปลูกขว้างบ่แม่นปลูกให้เขา ใหญ่เองจังซั่นเป็นเรื่องยากครับเป็นเรื่องลำบาก สิบแปดแล้วนี่สิบเก้าครับต้นสิบเก้า นี่ก็มันบ่ทันใหญ่ปานใดหรอกครับต้นนี้ แต่ว่าผมก็ว่าคิดว่าเขาบ่ตาย แต่ว่าอาจจะใหญ่ซ่าเนี่ย ครับ แมงบ่งกัดมาหอครับมาหอใบ ต้องดูแลมันจังหน่อยครับ ผมสังเกตอยู่มันเป็นอหย่างแมงบ่งคือมักหอใบมัน สิบแปด นี่ครับต้นสิบเก้า ต้นที่สิบเก้า ครับ อันนี้มีอยู่สาม สามต้นครับ กลุ่มที่สิบเก้ามีอยู่สามต้น อันนี้ปลูกปีหกสามครับ พอดีเขา ปีหกเดือนเดือนที่หก ยี่สิบต้นแล้วนี่ครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต้นที่ยี่สิบเอ็ด กระจักสิรอดบ่รอดแล้วครับแต่ว่าเบิ่งท่าทางมัน ผมเอาแกบใส่นี่มัน ผมบ่รู้ว่ามันเฮ็ดให้ฮ้อนบ่ ตัวนี้ก็ บ่น่าสิตายครับ เบิ่งลำต้นเขา ต้นที่ยี่สิบเอ็ด ต้นนี้ นี่ครับต้นที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ครับ ยี่สิบสอง กิ่งกระโดงครับเบิ่งกิ่งกระโดง เนี่ยค่าผมถอนนะครับ นี่ครับกิ่งกระโดง เขาแทงขึ้นมา อันนี้มีอยู่สามครับ สามเม็ดสามเมล็ดลงสาม นี่เหลือสามเมล็ด ผมก็ไม่รู้ว่าผมลงจังเม็ด ยี่สิบสอง นี่ครับต้นยี่สิบสาม ต้นนี้ เห็นไหมครับ วันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสาม นี่ หรือว่าผู้ใดมีความคิด เห็นจังใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ติชม หรือว่ามีวิธี ที่ดี กว่าผมนี่ก็บอกมาเนี่ยครับ ย้ำอีกครั้งนะผมย้ำอีกเทื่อนึงว่าผมใส่ เมล็ดครับเพาะเมล็ดเอง เขาเกิดรากแล้วก็เอามาลงหลุมครับ อันนี้มีอยู่จัก เมล็ดที่ผมลงเนี่ยอันนี้สาม หนึ่ง สอง สาม ครับ ยี่สิบสามต้นนี้นี่ครับต้นยี่สิบสี่นี่ ครับ ต้นยี่สิบสี่ งามอยู่ครับ ใบเขียว เข้มหนา กรอบครับใบทุกนี่ พี่เลี้ยงเขาก็คือแค่ครับดอกแค่ ดอกแค่ ได้กินดอกแค่พร้อมได้ขายดอกแค่พร้อมครับ ผมสร้างอย่างหนึ่งก็คือหมดนี่ครับ มันห่อใบ คันสิใส่ ยา สารเคมีพัน บ่คักครับผมบ่ใส่สารเคมี อันนี้หลุมที่ยี่สิบสี่แล้วครับ นี่ อันนี้อยู่ หลายเมล็ดที่ผมลงสามเมล็ดครับนี่เมล็ดนึง นี่อันนี้ตัวนี้เมล็ดนึง กับตัวนี้ครับ สาม <coughs> ยี่สิบสี่แล้วดีครับ ยี่สิบห้า ต้นยี่สิบห้า ต้นยี่สิบห้า ที่ผมเด็ดออกนี่หมดครับ หมด ห่อใบ แล้วก็พอห่อใบปั๊บใบก็สิกูด เพื่อเพื่อหมดก็เอาเพียมาครับ เออไหลด้วยครับหมด ยี่สิบห้าแล้ว นี่ครับยี่สิบหก ยี่สิบหก หลุมที่ยี่สิบหก ดูครับ หลุมที่ยี่สิบหกนี่ จากเม็ดหนึ่ง สองครับ สาม ตัวนี้จักสิรอดบ่รอด อันนั้นเหลือ ต้นเดียวเด้อครับ ลงหลายเมล็ดอยู่ อัน เงานี่หลุมนี่ ใส่ขามเทศครับ ขามเทศพันธุ์ใหญ่แล้วครับ ที่เขาขายตามตลาดนี่แหละขายฟักตามตลาดเป็นพี่เลี้ยง หลุมที่ยี่สิบห้าได้ครับนี่ นะครับหลุมที่ยี่สิบหกนะครับ ท่านั้น ที่ ผมไล่มานี่ผักหวานป่าอายุ ปีกับเข้าเดือนที่หกก็คือ ปีสิบหกเดือน ได้ซ้ำนี่แหละครับ ปีหกเดือน ถ้าปีนี้ถ้าที่ปลูกปีนี้ก็ ยังเป็นเบี้ยอยู่ครับยังพันไปใส่มาใส่ ก็มีแน่ครับ นี่ สี่ครับแถม อันนี้ปลูกปลูกปีนี้ครับ ถ้าปลูกปีนี้ ซึ่งนี่ปลูกปีนี้ ก็หลายหลุมอยู่ดอกครับ มันสิรอดให้อยู่ นี่ครับตั้งสิ นี่แต่ผมลงสามเมล็ดครับ ราศีก็ดีอยู่แล้วครับเขียวเข้มอยู่ นี่จังสีครับ นี่สองต้นสองเมล็ดผมลง แล้วนั่นก็ฝากนี่นะครับเด้อผู้ใด มีโอกาสได้เข้ามาชมช่อง วิถีชนบทกับลุงมหาครับ ก็ฝากซอยกดติดตามครับกด ซับสไครบ์ ช่อง วิถีชนบทกับลุงมหาเป็นกำลังใจให้นะครับผม เพื่อที่สิ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ลักษณะที่ผมเฮ็ดกะ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งกะสิรู้ว่าผมเฮ็ดเป็นลักษณะผสมผสานครับ ผมไปเกษตรเกษตรจักสิลงให้ผมจังใด ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกร ผมปลูก ซับกันไปเลยครับ บ่ได้ปลูกเป็นส่วนไผส่วนมัน อันนี้ก็เป็นสระปล่อยปลาครับ สระที่ผมปล่อยปลา ปลาก็หลายปล่อยหลายปลาอยู่ครับ ปลา ปลานิ่นปลาตะเพียน ปลากระบอกครับ หัวแข็งครับ ที่เอามา ตามธรรมชาติครับ ปลาที่อยู่น้ำธรรมชาติผมเอาลูกมันมา ไปใส่ไส้ใส่ตรงแล้วก็ได้แล้วก็เอาลูกมันมาปล่อยครับ พอได้กินครับผม ถือว่าเป็นไว้เป็นแหล่งอาหาร ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขคนครับสวัสดีครับผม